We'll live like spoiled royalty, lovers and partners, partners in crime. Partners in crime.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่ก็มากับรายการ Mr. Momodo นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะฮะ map โพโกทุยโพโกอะไรสักอย่างนะฮะเป็น map เกี่ยวกับการกระโดดนะฮะเป็นการกระโดดแบบนี่นะฮะโอเค ก็มาเริ่มกันแล้วนะครับผม โอเคขอปรับอะไรแป๊บนิดนิดนึงนะฮะ โอเคแล้วก็มากดนิดนึงนะฮะWelcome to Temple Map by Slam Stone Slam Stone Check all YouTube if story you were อ๋อ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย โอเค turn mod off โอเค ให้ปิด mod นะให้ปิด mod โอเคแล้วปิดละ No ห้ามทุบบล็อก ห้าม หนึ่งอ๋อให้มีผู้เล่นหนึ่งสองคน แต่ผมจะเล่นคนเดียวนะ โอเค to set checkpoint โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผม มาโดดเด้งดึง ดึง โอเค ตรงนี้เราต้องมีความมุ่งมานะนิดนึงนะฮะ โอเค ถ้าเล่นจบเร็วเนี่ยก็จะเป็น part เดียวนะ แต่ว่าถ้าเล่นไม่จบก็จะมี part ที่สองนะฮะ โอเค ได้แล้ว เยี่ยม โอเค ตรงนี้มีบันได นี่ โอเค โดดถึงหรือเปล่า ขอให้ถึงนะ เอ้ยมันตกอ่ะ โอ้ เสียดายแป๊บ โอ้อุตส่าห์ไปได้ตั้งไกล โอ้ย แล้วแบบ โอ้ย โอเค โอเค กูจะทำใจนะฮะ ผมจะทำใจ นี่ โอเค คิดดูไม่ถึงด้วย โอ้ยชิบหายแล้ว โอเค แล้วต้องโดด เฮ้ยเอาเป็นนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอคัด จัง เดี๋ยวให้ผมโดดไปถึงตอนนู้นเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอคัดนิดนึงนะฮะ โอเคนะผมหลังจากที่ผมก็กระโดดมาตั้งนานนะ โอเค ก็ checkpoint เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ตรงนี้กระโดด โอเค มา ฐานที่สองนะ ก็จะเป็นลาวานะ นี่ นี่ โอเค โดดได้เรื่อยๆนะฮะ นี่ แล้วนี่ นี่ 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 เป็นไงล่ะแหมอ่ะ โอ้โห แบบมึงยากไปไหมเนี่ย โอเค เราต้องตั้งสมาธินะฮะ ต้องมีสมาธิ แล้วก็โดด โอเคผ่านอุ้ยเกือบตกเกือบตก โอเค เออ จะบอกเลยนะไอ้เหี้ยสมาธิ โดดไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห พ้นเลยนะกูว่า เออ เฮ้ยโอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเร็วดีกว่านะ โอเค โอเคนะหลังจากที่ผมผ่านมาได้แล้วนะโอเคก็เป็นอะไรที่แบบ perfect โอเคนี้ก็เก็บรถไฟมา มาเลยมาเลยเยอะๆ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 โอเค โอเคนะเหมือนจะให้เรา เหมือนจะให้เราขี่รถไฟนะโอเค โอเคเรื่อยๆ ดีเดี๋ยวให้ผมทำไงเนี่ย นี่เหรอ โอเคได้ แล้วก็อาจจะ ไร แล้วไงวะ โอเค มาตรงนี้ฮะแล้วก็กดไร โอเคแล้วก็กดย่องนะแล้วก็ เด้งที่รถไฟนะแล้วก็ไร โอเคผ่านแล้วแม่เป็นอะไรที่ง่ายได้มาเลยนะด่าน3โอ้โหด่านนี้มึงยากไปไหมเนี่ย โอ้ยแบบโอ้โห กูผ่านมันได้โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลย โอ้โหแล้วแบบเป็นอะไรที่แบบยากอ่ะโอ้โห ได้ ได้เดี๋ยว โอเคผ่านแล้วอี โอ้ไม่ได้แดกกูหรอกอีบอกเลยมา โอเคด่านต่อไป โอเคให้โอ้โหให้เราโดดถ้าเราโดดพลาดนี่แบบ มีเซอร์ไพรส์ โอเคผ่านนะ ของกดอ่ะเอ้าผ่านแล้วว่ะอย่าบอกนะว่า อ้าวผ่านแล้วหรือเปล่า เอายังหรือว่ายังวะ ตรงนี้อ๋อเขาให้โดดนะฮะ โอเคตรงนี้ อ้าวชิบหายแล้ว โอเคโดด มันจะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะนี่นะหลังจากที่ผ่านมาแล้วนะโอเค ก็ผ่านทางขึ้นมาเลยนะ โอเคจบได้ยังเอ่ย โอเคก็จบกันแล้วนะโอเคนะก็ดูเหมือนว่าจะจบไวเหลือเกินนะโอเคก็ วันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมโอเคเสาร์นี้บายครับผม